จะไปหาที่นั่งกินข้าวหลบลมสักหน่อยพี่น้องค่ะลมแห้งโอ้ยจะขึ้นไปพุ่มใหม่คุณนะ ไปตั้งไหนก็ลมแรง อากาศดีดีแต่เสียดายมีลม ลมหนาว ลมพัดตึง ตอนแรกกูว่าเสื้อตัวนี้มันใหญ่นะ
เนี่ยเหรอ
แต่แจ๊ดใส่ เอ้ยเสื้อตัวนี้มันเล็กแต่แจ๊ดใส่มันตัวใหญ่เลย
เอา เดินขึ้นมาอย่างนี้ปะ
เออเนี่ย เดินลุยไป เอา ขากล้องสั่นกล้องสั่นลมพัด คุณนายไม่นั่งลงเหรอ
นั่งไม่ได้
โอ้ยตรงนี้แสงดีมาก เห็นไหม
เออ
พักกินโกโก้กันก่อนได้ที่นั่งแล้ว ห่อเข่าห่อเสบียงมายังดี
ร้อนมาก ยังร้อนอยู่เลย
คนเยอะ แต่แสบตาว่ะแว่นไหนวะ แสบตามาก
โอ้ย เท้าต้องนั่งลำบาก
นั่งได้ตูดจ้ำวะลงโลด
ตูดมันเฉียด
นี่หนูนั่งทำนี้ ลองนั่งดูก่อนลองไปดูก่อน
นั่งมาเลยยืดขาไปเลย
เป็นนั่งวะดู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  จับบ่ทัน เราห่อข้าวกันมาด้วยค่ะ ห่อข้าวกับแกงอ่อมไก่ นั่งกินไปตรงนี้แหละพี่น้องข้าวเที่ยงวันนี้พามาปิกนิกนะคะ
เขาให้นั่งกินได้ใช่ไหมเนี่ย
กินไปเถอะ ไม่มีใครเขาว่าหรอกเขาว่าเดี๋ยวเขาก็มาไล่เอง เนาะพี่น้อง เขาว่าเดี๋ยวเขาก็มาไล่เอาเองอะ
บอกว่าแข็งกระดึก
ไม่แข็งนะอุ่นอยู่เลยเนี่ย
เก่งมาก
ฮะ
เก่งนะ
เขาเล่นกันตั้งแต่เด็ก
พ่อแม่เขาสอนเนาะเขาทำอะไร แม่ ให้ยืดขาไปเลย ไม่ต้องกลัวเปื้อน
เปียกเปียก
นั่นเดือดครับ
เองไม่ใช่มัน โดนนั่งเปียก
นี่ เอานี่วางลง
เอาลอง เอาลองใต้ขา
มากินแกงอ่อมไก่กัน
อะไรแข็งๆเนี่ย
เออ ฮะ
เออเออ
น้ำ แตกแล้วมั้งขวดน้ำ เป็นไงได้บรรยากาศไหม โทรศัพท์กับสั่นไปสั่นมา ลมมันพัดพี่น้องโทรศัพท์สั่นไปสั่นมา
บาด
ฮะ
บาด หรือ รักยาย
น่าเดินไหม
เออ ไม่ได้ทุกคน สด สดอะไร
สามคนนี้มันทำอะไรกันวะ น้อง
กะเพรากรอบมาก
จะนั่งบังลมหน่อยแม่
ยังไงก็บังได้อยู่ มือแข็งหมดแล้วแหละ
เปียกแล้วอ่ะ
มันเย็นเฉยๆมันไม่มันพูดติดอ่างแล้ว <laughs> ปากมันแข็ง มันเย็นเฉยๆมันไม่ได้เปียก
เอ๊ะ ธรรมดา
เป็นไงพามาปิกนิกบนเขา ยอดไหม
ทรมาน พามาทรมาน
พามากินข้าวเที่ยง แกงอ่อมไก่ใส่ผัก กะหล่ำปีแล้วก็ผักไทย
โอ้ขอตั้งหอมนะ
อืม
เผ็ดอยู่นะ
อืม ต้มแป๊บเดียวพูดถึงกะหล่ำปีก็เปื่อยแล้วเนี่ย
เป็นอะไร ต้มหัวไก่
ถ้ามันมีแดดส่องอ่ะมันจะไม่ค่อยเท่าไหร่ถึงแม้ว่ามันจะมีลม
เย็นมาก หัวหนูแบบสว่าง
มองผมไปอันเดียวกันกับก้อนเมฆเลยอะมองในกล้องอะ
เลย
มานั่งหลบบังหิน เอาหินบังลม นั่ง เขาจะมีร้านอาหารอยู่ตรงโน้นจะเป็นอาหารฝรั่งแล้วก็แพงมากโคตรแพง พอเขามากินเองนี่แหละดีที่สุด <laughs> เสียค่าขึ้นมากระเช้าขึ้นมานี่340ต่อคนเนาะค่ะเนาะ ขึ้นแล้วก็ลง
340ต่อคน
อืม
ตีเงินไทยก็1,000 กว่าบาท
เออคนละพัน
คนละพัน ตัวนิดเดียวเก่งมาก ตัวแบบ เดินได้อ่ะเพิ่งหัดเดินอ่ะ
อืม แล้ว ดูมันต้องเกร็งขาเห็นไหม
อืม
เวลาเบรกเวลาเลี้ยวต้องเกร็งขาเล่นครั้งแรกพอเล่นเสร็จมือขาสั่น ยืนก็สั่นสั่นอยู่นั่นแหละ แล้วก็ปวดเป็นเดือน กล้องมันสั่นพี่น้องลมพัดขากล้องมันสั่น แบบยิ้มแล้วบ่
อ๋อ
ไก่
ไม่รู้อ่ะ
แดดออกเนาะ
เผ็ดอยู่นะ
อืม
ไก่อ่ะ
เนี่ย
อุ่นจะตายอุ่นจนร้อน ได้
เล่นเองดิ
เลยแล้วกัน ไม่มีไก่แล้วไก่หมดแล้ว
อืม
ใส่น้อยเกินไก่
เอามาทำใหญ่
อืมอืม
หิวอะสิมองมา
ใส่ร้อยกว่าบาท
ทำไมเข้าเดี๋ยวว่าโอ้ยคนเอเชียอีกแล้วชอบทำอะไรแปลกๆคนเอเชียชอบทำอะไรแปลก
แก๊สมันจะลุก
มาละ
กดมือ
ๆใช่
ร้อนไม่หล่นหรอกหนูเคาะลงไป
แม่อย่าลืมแว่นตานะคะ แว่นตาไทย
เออล่มนะ
เอาขาไป
หนาว คิดถูกคิดผิดมากินข้าวบนเนี้ย แต่
คิดผิด
ทำไมลมมัน แรงขึ้นแรงขึ้นวะ ตากแดดก่อนค่อยหนาว
ร้อนเนาะ
อืม
เล่นร้อนๆ
ลมแห้งค่ะเบื้องหน้าแดงแล้วน่ะ